สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน <laughs> ก็มาทักทายดึกๆนะครับวันนี้ ก็ช่วงนี้หายหายไปนะครับ ไม่ค่อยได้อัพแบบจริงจัง ส่วนมากก็เป็นอัพแบบไปที่ต่างๆ แล้วก็อัพให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าที่หายไปนี่ก็คือ ช่วงนี้ก็คือหน่อยๆนิดหน่อยครับ ก็คือยัง มีเรื่องเครียดๆเยอะๆมากมายนะครับ ในช่วงนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย อยู่เงียบๆนะครับอยู่คนเดียวเฉยๆอยากคิดอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ นอนไม่หลับครับ ดึกแล้ว ก็ มันเหมือนแบบ ไม่ค่อยสบายใจเนาะก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ปกติก็ถ้าว่างครับ ตอนนั้นก็จะไปเที่ยวบ้างไปข้างนอกนะครับ แต่หลังๆก็ ไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะครับ ก็ วันนี้ก็นอนไม่หลับก็เลยนึกถึงเพื่อนๆก็เลยมาถ่าย Socialcam นะครับ ไม่รู้จะมีอะไรก็ แค่อยากระบายว่าแบบเหมือนมัน ช่วงนี้มัน กำลังจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ด้วยมั้งเนาะมันก็เลย คิดอะไรไปเยอะ วางแผนชีวิตเยอะอะไรเงี้ยครับ นิดนึง ก็นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเนี่ยผมก็ยังเปียกๆอยู่เลย แล้วก็ เช็ดผมนิดนึงละก็ ตอนนี้ใส่ชุดนอนแล้วครับวันนี้ได้ชุดนอน แล้วก็ใส่ชุดนอนก็ อาบน้ำทาแป้งเรียบร้อยแล้วครับผมก็มา คุย กับโทรศัพท์ <laughs> ไม่รู้มีใครดูอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็คงไม่มีใครดูครับ เนาะแต่คือก็แค่อยาก อัพมาค่ะอัพลง Socialcam เล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ระบายคนเดียว ก็ อันนี้ตีอะไรเนี่ยตีสองกว่าแล้วมั้งจะตีสามแล้วเนาะ ก็ บอกโปรแกรมแล้วกันนะครับเนาะเผื่อมีคนดูอยู่บ้าง ถ้าบังเอิญมีคนหลวมตัวเข้ามาดู ก็ พรุ่งนี้นะครับว่าจะจัดห้องใหม่ หันเตียงใหม่อะไรใหม่นะครับ เพราะว่ามันน่าจะไม่ค่อยดี เพราะว่าบนหัวนอนนะครับ บนเตียงตรงเนี้ย มันเป็นหน้าต่างครับ ผมว่ามันก็ คงไม่ดีมั้งก็เลยจะหันไปทางตรงด้านนู้น ซึ่งมันเป็นทิศ ตะวันออก ใช่ครับ เยื้องๆเฉียงๆไปทางใต้นิดหน่อย ก็ ไม่รู้จะดีหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ว่า ก็มาทักทายเพื่อนๆแหละครับ ก็ ไม่รู้เป็นไงกันบ้างนะครับ ถ้ายังไงก็ใครดูก็อย่าลืม กดไลค์บ้างอะไรบ้างก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่ามีคนดูอยู่บ้างครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้ามีอะไรก็ จะมา อัพคุยด้วยบ่อยๆแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อไปก่อนนะครับ ไงก็ ฝันดีนะครับ ห้ามเพื่อนๆทุกคนเครียดเหมือนผมละกันเนาะ ทุกคนก็ยิ้มยิ้มไว้นะครับเหมือนผมก็จะยิ้มยิ้มไว้ จะคิดบวกคิดบวกเยอะๆนะครับ ก็มาบ่นแค่นี้แหละครับ ตามภาษา ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ฝันดีครับ บ๊ายบาย